ตอนนี้ ทักทาย vlog หน่อยอะถ่าย vlog
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของมอลลี่นะคะ
ใช่เอาไหมเอาไหม
ชื่ออะไรเหรอ บูมแรงเหรอได้ได้บูมแรง
ชื่อช่อง ชื่อช่อง
ชื่อช่องเอ ที เอ็น เค ค่ะลงหน้านิว
S T N K
เห็นไหมไม่เห็นหรอก
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้เรา
อยู่ใน vlog ไปอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาถ่ายรูปพีวันรับกาวค่ะ ค่ะแปดมีนาคม
ลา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 ตอนนี้กี่โมงแล้วคะกี่โมงแล้ว
ประมาณหกโมงเช้านะคะ เรามาตั้งแต่เช้าเพื่อรับแสง
ใช่นี่ตื่นตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่อะค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ หมูอย่างนั้นเลยนะคะ
เราต่อไปเราจะไป location ที่สองกันนะคะ
ต่อไปก็คือ
ที่ไหน
คือ
ที่ไหนก็ไม่รู้
คือที่ไหนคะที่ต่อไป
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้นะคะมี
อันนี้เป็น vlogger มือใหม่นะคะคนนี้
วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่
ผมมาสวย
vlog ของเรามีคนมาแจมด้วยกันเยอะขนาดนี้ค่ะ ดูค่ะมีมือตากล้องทั้งสองเบอร์ค่ะ ซึ่งแบบฝีมือดีๆทั้งนั้นส่วน
สรุป
เออ
ต้องไป color grading สี
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเดินมาที่ไหนกันคะ
ตอนนี้นะคะซึ่งเป็นเอ่อทางเดินทางเที่ยวคณะแพทย์กับคณะเอ่อทันตะค่ะ
เฉย
อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปในที่ถ่ายรูป location ต่อไปของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรากำลังเอ่อหา location ดีๆอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้คนที่ไปซื้อเสบียงกำลังจะตามมานะคะ ต่อไปนะคะ เรากำลังจะคิดท่าต่อไป แล้วก็เตรียมโพสท่าอย่างดีค่ะ
อ๋อซ้ำ
ค่ะนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่คณะทันตะค่ะดูสิคะบรรยากาศร่มรื่นแสงสีโอ้โหลมเย็นมากค่ะเหมาะกับการถ่ายรูปที่สุดค่ะไปเรามาดูกันเถอะค่ะว่าเราจะถ่ายกันที่ไหนกันนี่ดูสิคะสวยมากค่ะ
ทำไมเสียงสอง
แค่นั่งรูปแล้วก็ตากล้องมาถ่ายรูปสิตอนนี้นะคะมีสองคนที่กำลังจะถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าสองคนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ เนี่ยตัดภาพไปสิคะเนี่ยนั่นคือตากล้องมือดีที่สุดของกลุ่มเราค่ะ ที่ผมยาวๆนะคะ ส่วนนั่นก็คือคนที่แบบเออมีความมีความแมนที่สุดในกลุ่ม
Take one.
ดูนะคะนี่ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปสุดๆโอ้ยสดชื่นมากค่ะ
Take two.
ค่ะดูบรรยากาศค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันทำหน้าที่เป็น เออ ใครวะ ซึ่งการรับกาวนะคะ จะมีขึ้นในวันที่แปดเอ่อมีนาค่ะ เอ่อก็คือในวันจันทร์นี้เองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่ว่างหรือว่ามีเวลานะคะ มาถ่ายรูปกับเราได้ที่เอ่อคณะแพทย์ค่ะที่ เออ มึงทำกูเสียเซลล์เลย
เซ็นเซอร์ค่ะ
อ่ะเราก็มาเอ่อเจอเจอกันที่ไหนนะคะไหนนี่
เจอกันที่ตรงสวนชุมพรนะคะ
ใช่ค่ะมาเจอกันได้นะคะ เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปค่ะ ขอให้มากันทุกคนนะคะ รออยู่นะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอามือเอามือมาโดนกล้องด้วย
โหมึงก็แบ่งน้ำสองขวดแล้วนะ ไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ อยู่ดีก็ร้องขึ้นมา เพดานเป็นเงินที่มาจากโลกอนาคตนี่เรามารู้ที่
คม เป็นประติมากรรม
ไม่ใช
แล้วค่ะ ถ้าไปถึงแล้วเรา
่
แล้วเราเราเราก็จะว้าไปอีกที่กันนะคะ
เราเราที่ไหนกันนะคะ ไปที่ไหนคะแอร์โฮม
หนึ่งสองกระโดดนะหนึ่งสองสาม
มาค่ะ
And you did right from the start. Missing someone.
เอาวอลกับเคค่ะ
ไม่น่าได้ถ่ายนะวันนี้ เดี๋ยวอีกคันนึงคันนึงไปแล้ว แกคันนี้ปุ๊บล็อกที่เลยนะ มองกล้องด้วยนะทุกคนมองกล้อง เขาทำทำไมหรอ เขานั่งทำไงที่เอ็นโทรเลขโทรแล้วเขาก็ลองนั่งทำ อุ้ยน่ารัก ขาเอมไปเตะเพื่อนอ่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเราจะไป location ที่สามค่ะ
มือถือก็ยังทนความร้อนของแดดมอนอไม่ไหว
โล location location ใหม่แต่ที่เก่า เป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหมคะ ปากซีดหมดแล้ว
ก็ไม่เหนื่อยแต่ร้อน
อากาศวันนี้ก็หิมะตกค่ะ เมื่อเช้าหิมะตก
อ๋อ
แต่ตอนที่เรามาถ่ายอะค่ะ หิมะหยุด
ประมาณกี่องศาตอนที่มาไทย
เออตอนมาถ่ายตอนแรกประมาณสิบห้าองศา
กินเสยเหนียงออก
สวัสดีค่ะ เรากลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับ vlog vlog เอ่อถ่าย pre ก่อนวันรับกาวน์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราได้ไปถ่ายตรงที่ตึกคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มาแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะกลับไปที่ตึกที่โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะแสงกำลังสวยเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังตกเย็น ลมพัดมาฉ่ำหน้าอุ้ยเย็นสบาย รู้สึกถึงแบบว่าความสดชื่นและความแข็งแกร่งของบรรยากาศเลยค่ะ
ค่ะคุณเอมหิวน้ำบ้างไหมคะ
หิวมากเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครแบบว่า support พิธีกรเลยสักคนนะคะ ดูทุกคนค่ะ แต่ละคนก็ดังเดินไม่ถึงไม่มีใครช่วยพูดเลยอะค่ะ
ไปเข้า
ตอนนี้ไม่มีเสียงที่จะพูดแล้วค่ะ เหนื่อยมากแล้วค่ะ ตอนเช้านะคะกิน
ถ่ายนี้กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากได้แบบท่าตอนกำลังปีนอ่ะอืม
ใช่ไหม
โอเค
โอ้โหอยากได้แบบนั้นไง
แล้วก็มาถ่ายกันที่ไหนกันนิว
ดาดฟ้าชั้นแปด
ที่ลานจอดรถ
location ที่สามค่ะที่เดิม
ที่เดิมกับหกโมงเช้าอะค่ะ ที่เรามา แต่ว่าตอนนี้หกโมงเย็นแล้วค่ะทุกคนเราอยู่กันทั้งวันเลยนะคะ
makeup ยังอยู่ติดทนมากเลยค่ะ นี่ลิฟต์ของ
นั่งนั่ง <laughs>
ใช่ไง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่งานรับกาวของปีสามมนเรศวรนะคะ
หมุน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  หมุน
เดี๋ยวพูดอะไรนะงงไปหมดค่ะค่ะจะมาถ่ายกับทุกคนในงานนี้นะคะ โดยการ walk ไปเรื่อยๆนะคะ
อ่ะ
walk จะตังนานกี่ชั่วโมงนะคะคนแรกก็คือเรานั่นเองนะคะ
เริ่มจากคนแรก
ขาวอยู่เลย ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลย
ความพยายามเด็ก
คือคืออันนี้ ร้อนมันร้อน ขอขอดูหน่อยดิขอดู
เดี๋ยวนะครับกำลังจะสุดละน้องยื่นดึงแล้วก็ยื่นต่อเลยขอดึงใบเดียวนะครับดึงใบเดียวเนาะบัตรเก็บไว้ก่อนครับ เก็บใส่กระเป๋า
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง จี เอ็น เค
เอฟ
กระดิ่งกิ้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 งตรงนี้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 
โอ๊ยไม่ได้ ใส่ไม่ไหว